วันนี้แม่ไหย่น้อยก็สิพาเฮ็ดน้ำปลาหวานเนาะค่ะ ก็ ตั้งหม้อเนาะค่ะแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิพากินสะเดาน้ำปลาหวานก็เลยสิเฮ็ดน้ำปลาหวานให้พี่น้องเบิ่งในสูตรของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ ก็สิใส่น้ำมะขามเปียกลงไป จากนั้นก็สิตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็สิเติมน้ำเลยเนาะค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะเขาสิเคี่ยวให้น้ำตาลทรายกับน้ำมะขามเปียกมันเหนียว เราก็สิ ใส่น้ำตาลทรายกับน้ำมะขามเปียกลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะค่ะแล้วก็จะเคี่ยวให้น้ำตาลทรายกับน้ำมะขามเปียกเหนียวเนาะค่ะสำหรับน้ำปลาหวานเนาะค่ะก็ใส่ออกหวานหน่อยนึงไม่น้อยสิปรับกล้องนิดนึงเนาะค่ะ เพื่อพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะ ค่ะก็เคี่ยวให้มันเดือดเนาะค่ะ น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ค่ะ น้ำปลาหวานในสูตรของแม่ไหย่น้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็มีเท่านี้ล่ะค่ะ มีน้ำมะขามมีน้ำมะขามเปียกมีเกลือมีน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็เคี่ยวคนให้มันเหนียวเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิชิมเนาะว่า รสชาติเป็นจั่งใด ค่ะรสชาติก็พอดีเลยค่ะมื้อนี้เฮ็ดเป๊ะเวอร์เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิปิดไฟเนาะค่ะถ้ามันเหนียวแล้วนี่สูตรของแม่ไหย่น้อยบ่ได้ใช้เวลาโดนเนาะค่ะ สามสี่ นาที โดยเบ็ดเสร็จเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำบัก น้ำเอ่อเขาเอิ้นหยังก็น้ำปลาหวานเนาะค่ะของแม่ไหย่น้อยก็เรียบร้อยก็สิเทใส่ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จากนั้นเราสิใส่ หอมเจียวลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เราก็สิใส่หอมเจียวลงไปในน้ำปลาหวาน แล้วก็สิมีพริกทอดเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะให้เบิ่งหน้าตาเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใด ค่ะเป็นไงคะ น้ำปลาหวานมื้อนี้แม่ไหย่น้อยมีสะเดาน้ำปลาหวานแล้วก็มีปลาดุกทอดเนาะค่ะก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่แหละค่ะหน้าตา เฮ็ดครัวบ้านๆง่ายๆตามสไตล์ของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมเนาะค่ะนี่ค่ะสะเดาน้ำปลาหวานเนาะค่ะสูตรก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะมีน้ำตาลทรายมีน้ำมะขามเปียกมีเกลือแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยเคี่ยวให้เข้ากันเนาะค่ะพอมันเหนียวแล้วก็เทใส่ถ้วยโรยด้วยหอมเจียวแล้วก็พริกทอดเนาะค่ะเฮาก็ได้กินแล้วค่ะสะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกเนาะค่ะมื้อนี้สูตรง่ายๆขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมเนาะค่ะขอแรงเชียร์แรงใจเอ่อแรงใจจากพี่น้องช่วยกดติดตามใน YouTube ให้แหน่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ